ทอมยาว
ไอ้
รุน
เห็นรุ่น
แล้วพี่วิ่งหนีทำไมอะ
เอาพังรุน
ตอบดิ
พี่มองอะไรฮัลโหล
เฮ้ย
ไอพี่เอก
เลเดอร์เฟสเลเดอร์เฟสเลเดอร์เฟส
รูนอยู่ขวา
บังไว้พี่เอก
รูนอยู่ขวากลาง
<laughs> บังไว้
กูลากมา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 
เดี๋ยวผมแกะให้ รูนอยู่ขวากลางแกะรูนอยู่นะอยู่แมทเทพ
แกะเลยโอ้โห
คุณเอาไม้
อะไรวะน่า
คุณเอาไม้นะ
ยังไม่หาย
ต่อไม้ไม่ได้อะดิ
ยังไม่หาย
มันเห็น
แกะอยู่แกะอยู่แกะ
มีอีกอัน
มันเห็นกี่คนอะมันเห็นกี่คนอะ
อยู่แกะอยู่
แต่มันเห็นกูนะตะเกีย
เขายัดไม้เข้ามาเลยเนี่ย
ไม่มีดูมนะเลื่อยช้า
เปิ้ล
ไม่ดิ
ไอ้เบนไม่ทันนะเนี่ย
ทัน
เอ้ามันว้าวมาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ทันกูบอกแล้ว กูบอกมึงแล้วไอ้เปิ้ลก็ไปนั่งปั่นโชว์เหนือ
อะไรก็ปั่นล่อไงก็เมื่อกี้เห็นเบนรออยู่ไงฮัลโหล
มัน ตัวมันว้าวมาได้ไงวะ
เอามาแทนที่จะล่อแบบวิ่งปั่นโอ้ไม่ไหวว่ะ
น้องนัทขอบคุณ 5 gift sub ครับผมบาสขอบคุณ 100 bit ครับ
เนี่ยแล้วก็นั่งปั่นล่อให้เขาเห็น
พี่ขอบคุณ1
ดีไม่ต้องช่วยดีมากไอ้เบนเจ็บ
gift sub ครับผม
อะไร
วิ่งไปนู่น
ขอบคุณครับ
ก็มันเห็นผมอยู่แล้วไง
โคตรดีเล ยรู้อย่างนี้กูพับไม้เซฟแม่งไปเลยไม่ต้องเดี๋ยวกูพับแม่งทุกแผ่น
เอามึงไม่ตอบเหรอไอ้ฟิว
ต้อง ขอมุมติดกันเลย
กลับไปแล้วนะไม่มีคนหนึ่งเหรอ
กูอยู่ไกลมาก
ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้งกไม้ไม่น่าเลยโทษโทษ นึกว่ามันจะหมด
เจอกูนะเจอกูนะ เจอกูนะเจอกูนะ
กำลังไปช่วย เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า
ใช่ใช่อยู่กู
เลยชล
โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกไปแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งตั๋ว
มันสะบัดนานจังวะกี่ทีวะตกลง7ไม่เหรอวะ
เดี๋ยวกูส่งตั๋วแต่ใช่พี่เอกด้วย
ถ้ามันชนตู้อะ
ใช่
มันเกิน7วะ
ไม่เกิน
มันอาจจะมี add-on นะ add-on แบบว่าสะบัดนาน
ไปแล้วไปขวาบนไปขวาบน
มาพี่เฟิร์น
มันไม่มาล่าลาย
ไปซุปมันมาแล้ววิ่ง เดี๋ยวก็โดนซ้ำหรอกเฮ้ยไล่กู
ดึงแล้วนะปั่นเลย
ไอ้ปิงมาก
ขวากลางไม่ได้เล่นนะแมทเทพยังอยู่
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย add-on นี้ อย่างเหี้ยเลย
เซรุ่มเซรุ่มเซรุ่ม
พี่ พี่เฟิร์นไปช่วยปะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
โอเค
โอ้ยเหี้ยไม่รู้ว่า add-on นี้ไม่น่าฉีกมาเลยโอ้กูอย่างเซ็งเลยสัตว์
เซฟแล้วเรามุกไม่ได้แล้วเราตาย
น้องมาร่วมกับคุณ100 bit ครับ
โอ้ยแหลก
แล้วขวาบนบนบ้าน
หาอะไร
เอาไปไหนซุป
รถไฟเวลอะไรอะเวล3เหรอ
เอาไปลงไปล่างครับ
มันใช้ยังอ่ะใช้
อยู่ดีเนาะ
ลง
เซรุ่มยัง
ไอ้น้องนัทอยู่ดีแกได้รถไฟเหรอน้องนัท
มองไม่ทันกำลังวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เอาแนวแนวแนว
เฮ้ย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 เรียบร้อย กำลังจะบอกว่าเวล3น่ารักเรียบร้อย <laughs>
หากูอยู่ข้างล่างอ่ะ ทางเครื่องล่างนะ
วันนี้ไม่ได้เข้าเวรเหรอบาส
โอ้ทืบรัวๆ
บาสขอบคุณ10 gift sub ด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ปั่นสักที
วันนี้บาสไม่ได้เข้าเวรเหรอ
เดินหาอยู่เดินหาอยู่
เรียบร้อยกำลังจะบอกว่าเวล3กำลังจะบอกว่าเวล3 มัน
เราต้องทำตัวหาจับก่อน
เอ้ยแต่ไม่ชอบอันนี้เอ้ยเฮียตัวนี้มีเครื่องดีกว่าไม่ชอบอันนี้เลยนะเรียกว่าไงอ่ะ คือ
กลับมา
ถ้าเกิดเวล3แล้วมันข้ามไปเวล 5เลยแบบเนี้ยคือเวลามันจะเหลือน้อยเห็นปะตอนนี้ทุกคนเกาะได้นะครับ
ไปไหนอะรถ กลับมาซ้ำมาหน้าโอ้เจอเป็นตัวเลยครับฮัลโหล
แต่ถ้าเกิดเวล 3ไปเวล 4 ก่อนอะไรเงี้ยมันจะแบบเวลามันจะเหลือเยอะ
อ๋อไม่มีคนไปดึงเหรอ
ก็แทงไม่โดนยิง
น่าจะได้อยู่มั้ง
เราก็ไล่แล้วมึงเล่นอยู่ขวาบนแล้วร้องให้ใครไปดึง
ไม่
ตอนหลังมึงก็
ไม้ก็คานออกไป
ได้
ต้องแอบให้ซุปเพจให้ซุปได้แทงหลัง
ไง เลยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะตัวเนี้ยกลับไปแล้วนะ
เฮ้ยเชี่ย อะไร อะไรเป็น
ลมว่ะ โอ้โหโคตรไกล
โอ้
ไปซ้ายบนได้ไหมซุปอย่ามาอยู่ตรงนี้
ได้
มันไม่ใช่ดูมเปล่าวะ มันไอ้นี่ไกลเหรอปาดไกลปาดกลาง
ถ้วยพริก น่าจะถ้วยพริกสีม่วงกับเข็มเซรุ่ม
รถไฟ 10,000เปอร์ 10,000เปอร์ <laughs> มึง
ต้องดึงเลยนะพี่เพราะผมเล่นขวาบนเพราะผมไม่มีไม้เล่นแล้วนะ
ทุกวันนี้มึงยังต่อ sub tier 1 อยู่เลยมึงขอ10,000เปอร์เหรอมีข้าว
กูไกลอยู่
โอ้ย โดนหนึ่งขา
ไม่หาซุปก็ได้เบนซ์เดี๋ยวกูปั่นบ้านฟ้าให้
10,000ซ้ายบนมันไม่มีเครื่องแล้วไม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่
เออ
บนบ้าน
มันอยู่บนบ้านแล้วจะ
บนบ้านกับขวา
เล่นอยู่ขวากลางอ่ะ
ตับปั่น บนบ้านจริงเหรอ
ลงเดี๋ยวล่างลงล่างให้ปั่นได้
ปั่นอยู่บ้านฟ้า
ล่างลงบ้านเล็กให้อ้าว
เบสเมนต์
ขอบบ้านเล็กแม่งเอ้ยมันจะทำให้เรือติดทำไมวะ
ใช่ มาพังเครื่องกูขวาบนอ่ะ
ไปหาพี่
ช่วยได้
โอ้ยไกลเดี๋ยวอาจ
ไปซ้ายก่อนแล้วไอ้สัตว์
จะเซรุ่มอาจจะเซรุ่ม
มันใช้แล้วใช้ไปแล้วไงมันใช้ไปแล้วไง
กลับไปหรือเปล่า ยังไม่ได้ใช้
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
มันใช้แล้วถ้ามันยกเลื่อยอย่างนั้นนะมันใช้แล้ว
ไม่ค่อยเดินกลับไป
ดึงไม่ได้
อยู่กับกูกูตายนะอยู่กับกู
ยังไงวะ เดี๋ยวผม
ปุ๊บอยู่ไหน
มีการหน้าต่างปะ
เดี๋ยว
ไม่มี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 
ผมกำลังวิ่งไปหาพี่เปิ้ล
อยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคพี่ปั่นขวาบนเหมือนเดิมมันน่าจะ
ปั่นเลยปั่นเลย
ได้ครับแต่น่าจะ
กระทืบเครื่องขวาบนเอ้ยด้านฟ้าไว้อะกูว่านะใช่ด้วย
ได้
เครื่องขวาบนมันจะประมาณ
น่าจะตกเฟส
กลับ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 
40 หันป่าวะน่ะ
ทัน
ไม่ทันเปลี่ยนเลยนะ
พับไม้ไปเลยเอาไม่พับอ่ะ
อืม เปลี่ยนเลย
เข้าตู้คนละตู้มะเข้าตู้ข้างหลังพี่เนี่ย ไม่ทันแล้ววะ ตุ๊บตาย
โอ้ยเหี้ยไม่ทันไม่เป็นไรเอาไปเลย
เมื่อกี้ได้พับไม้ไปเลยน่าจะได้
อืม
ประตูอยู่ไหนอยู่ซ้ายแน่เลย
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามี
เดี๋ยวถ่ว
add-on นี้ไอ้สัตว์อย่างเซ็ง
งเวลาให้ขวากลาง ไอ้เชียร์ไม่ได้แล้วต้องลากไปบนประตูอยู่ซ้ายล่างครับขวา เดี๋ยวลากไปซ้ายบนให้นะ
มาแล้วมาแล้วดิ่งไปเลย
เหมือนแล้ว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 
อย่ากู เฮ้ยไอ้เหี้ยโชดติด ไล่พี่เอก
เป็นกูต้องโดดเป็นกูต้องโดดมึงไปเปิดตู
กำลังจะเปิด ยังไม่ได้เปิดนะ
เปิดเสร็จแล้วนะขวาล่างอ่ะ
กูอาจจะล้มแล้วเนี่ย นานสัตว์
มาหาผม
เป็นไปหามึงโอเคมีแผ่นเดียวมั้งเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ไม่น่ามีแล้ว
เอาอะไรกันมันอะ
แต่เป็นไม่ได้แต่เป็นต้องเล่นแผ่นนั้นนะ เดี๋ยวกูซ้ำให้
ซ้ายบนยังไม่ได้ใช้ไม้ใช่ปะ
ได้อยู่ไหนอะ
กูไม่รู้กูไม่เคยกูไม่ไปซ้ายเลย
ไม่ได้ไปไม่ได้เล่นตรงนี้
โอ้โห โดนกูเฉยตายแล้วเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
เป็นฟอร์มตกเปล่า ตกดิก็แต่ว่าไม่น่าเท่ากับไอ้คนที่มันใส่ชุดไฟแล้วไปนั่งแอบแถวอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็โดนตัวตลกตีนอนอ่ะ
ไม่ใช่ถ้วย ม่วงแล้วนะ พริก ถ้วยเหลือง
นี่ขนาดกูตายกูคะแนนเยอะกว่าอีกสองคนดูดิ เห็นปะ ไอคนที่มานั่งแอบตรงใกล้ๆบ้านฟ้าแล้วโดนในนิ้วแดงอ่ะตีล้มอ่ะไอคนนั้นอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ รูปกิฟต้องมาเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ส่งให้น้องดีดี้กับดาด้าดูเลยนี่หว่า ไปหาดาด้าดีกว่าเขา stream เหรอเออเขา stream อยู่นี่หว่าอ๋อวันนี้ดีดี้ไม่ stream ไหนไปหาดิไปหาดิ ไหนพิมพ์ดิพิมพ์ดิดูอยู่ พี่เบนซ์ว่าไงนี่ค่ะ
พี่จะ แต่หนูนึกว่าพี่แค่อัปเกรดชุด
เฮ้ยดีดาด้าเหรอไม่ ได้ชอบอาจารย์เจนู่นชอบ
ของ คอมไม่ใช่เหรอ นึกว่าอัปเกรดอ c เซสซอรี่ สองสองนะแล้วคอมพี่แล้วพี่มีคอมต้องสองตู้แล้วอีกคอมหนึ่งที่พี่ให้แฟนใช้อ่ะ
อาจารย์เจนู่นน่ะชอบ
เอ้ยขอบเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับ ขอบคุณครับจะสู้ครับ จะสู้ครับ
อาจารย์เจมี
ตัวจุกตัวจุก
กิฟ มาให้ดูครับ
หนูจุกบ้างมาดิมาดิฮึบฮึบฮึบ
อาจารย์เจมีกิฟมาให้ดูครับ
เปิดประตูปิดประตูเปิดประตูปิดประตู
<laughs>
สวัสดีครับอะไรมากันหมดเลยครับ จานเจมีกิฟต์มาให้ดูครับไม่มีครับไหนกิฟต์อะไรครับ เดี๋ยวมาสวัสดีครับ
แปะลิงก์ได้หรือเปล่า ไอ้นั่นอยู่ไหนล่ะครับที่บอกไว้ในโทรศัพท์
แปะตรงได้แปะเลยครับแปะเลยครับแปะได้ครับ
ส่งไป ส่งตั๋วไปแล้ว
ว้าว เดี๋ยวพี่รถหนูยังอยู่ป้าแล้วคอมที่พี่ให้แฟนใช้อ่ะพี่มันเล่นไม่ได้หรอ
เดี๋ยวรอตอนน้องเขาเปิดดูขอดู reaction หน้าน้องเขาหน่อย
น้องเขาอยู่ตรงนั้น แป๊บหนึ่งแฟนพี่มาได้อ๋อโอเค แล้วด้านนอนไม่หลับแน่ๆเจอ
เดี๋ยวขอ ดู reaction หน้าน้องเขาหน่อยตอน
อะไรอ่ะ อ้า
น้องเขาเปิด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
<laughs>
ทุกคนต่างเรียนกันต่อไป
มึงดูหน้าน้องเขาดิ มึงดู <laughs> เดี๋ยวบอกเขาก่อนมันคือ Squid Game นะ
อ๋อครับ
มันคือ Squid Game <laughs>
ครับ แล้วมันคือ แล้วมันคือสวิตครับดูออกครับว่าสวิตเกมดูออกครับ ครับดูออกครับว่ามันคือสวิตเกม <laughs> ไม่
Deathmatch.
ไม่มีลาย
มึงเคยเห็นแบบว่าไอ้นี่ไปเลยป่ะแบบว่า stun 10 วิอ่ะ
หนูไม่เข้าใจอ่ะ
เมื่อกี้คือโดน stun 20 วิอ่ะ
คือเขาแค่เลียสวิตเกมไม่ใช่เหรอครับ
นะ <laughs>
ว้าว ว้าวว้าว เขาก็ทำตามเหมือนในสวิตเกมไม่ใช่เหรอครับ หนูแค่ดูเขาเลียเฉยๆอ่ะ
ใช่หรือเปล่าครับ
ครับแค่ ครับ หนูไม่เข้าใจอ่ะทำไมอ่ะ
ตอบน้องหน่อยครับ
เกินไปนะไม่มีความหมายอื่นเหรอ
<laughs>
เออ ตอบน้องอะครับ ถ้าความหมายมันไม่ดีไม่ต้องสอบก็ได้นะครับ
I'm amped. Let's go. I got
เดี๋ยวพี่เป็นเอาสุดอ้า
Fight. Stay safe.
ใครที่ยังไม่เห็นนะครับใครที่ยังไม่เห็นกิฟต์นะมันคือกิฟต์ตะแกที่ผมเปิดให้ดูอ่ะ มันคืออันนี้นะ มันมา จาก <laughs> มันมาจากที่จานเจไปเล่นสควิดเกมนะครับผมนะ จานเจเขาแบบอยากจานเจเขาทุ่มเทให้กับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
การแข่งขันนะอย่างเต็มที่นะครับนะจานเจเขาต้อง ลงทุนและลงแรงนะครับนะ เพื่อที่จานเจจะได้ชนะมานะครับ
ไม่ มันโดนไม่โดนหัวจริงๆเหรอ โอ้ ไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยจานเจหายไปแล้ว
ไอหมอนี่ มันจะเกินไปแล้วนะ
ใคร ไอ้เหี้ย นะครับผมนะ
คุณโอคุณชอบคุณได้ยังไงฮะ
ไอ้จานเจมันหายไปแล้วว่ะมันแบบว่าหายตัวนะ คามุยนะมันคามุย